จากบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัด แล้วก็ยังมีจากมวยเด็ด 789 และที่ขาดไม่ได้ครับ จากโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยนะครับ นี่ผู้สนับสนุนหลักเลยครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลด 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
มาแล้วครับยาฉีด 150,000 บาทเลยนะครับให้กับด่วน99นะครับมาถึงตอนนี้ไม้แรกมาดูกันยกนี้ก็ออกมาเดินเบียดนะครับต่อยท้องต่อยหน้าขยับเข้าไปเอาโอ้โหแฟนมวยก็รอเชียร์กันอยู่เลยนะครับแหลมโพต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับไม่ประมาทนะครับได้อยู่ห่างนี่มีสิทธิ์โดนเตะขาต่อยหมัดได้ครับ
อ้าวสั้นกว่าเตี้ยกว่าต้องลงทุนน้ำเงินนะครับ อ้าวเตี้ยแต่ว่าแข็งแรงหมัดแรง น้ำเงินด่วน99แหลมโพล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกยืดไว้แล้วเอาเสียไป แม่แกขวางโอ้โหคอหนีแทบพังเอ้าขวางแล้วตีด้วย แต่ต่อยแบบมีคลาสว่างั้นเถอะไฟแดงแหลมโพ น้ำเงินด่วน99ชนอีก ทีไว้ก็ขวาสวยด่วน99ต่อย เนาะใน เอาตีไปทีนึงเริ่ม ตีไป ไฟแดงนะครับแหลมโพ ไล่แขนว่าฟันไปด่วน99แหลมโพไล่ไว้ไล่แขนได้หรือเปล่าเอ้าล็อกไว้กรรมการแกะแยกก่อนเริ่มเฮเริ่มหาทีมน้ำเงินเชียร์แน่นเชียร์แข็งเชียร์แรง ด่วน99ด่วน99โดนแหลมโพแทงไว้ แหลมโพเราเอ้าตีได้แล้วต่อยได้แหละต่อยได้ต่อยไปต่อยไป ต่อยไปฟันไปด่วน99แม่ด่วนนี่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเอากรรมการแกะแยกก่อน เอาสู้ต่อสู้ต่อ แหลมโพแดงด่วน99ไม่สนเชิง เดินอย่างเอา ต่อยไปต่อยไปด่วน99ใน อ้าวแม่ยังตีไม่ถนัดนะครับไขว้ไว้เลยทางแหลมโพ
โอ้โห นี่ครับ ตื่นเต้นสมศักดิ์ศรีครับ ผู้ป้องกันแชมป์108 ปอนด์ของ True for You เดี๋ยวรู้ครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในยุทธจักรแล้วครับตอนนี้ดูมาไหนมายิงหมัดไปด่วนยิงหมัดไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเริ่มเจอเป้าเหมือนกันด่วนเริ่มเจอเป้าเหมือนกันมาแต่ว่าแหลมโพแกก็เสียบโอ้โหดูครับมาตอนนี้เวทีรังสิตกระหึ่มเลยครับ
โอ้โหเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีเลยนะครับตอนนี้ด่วน99เริ่มจะได้ใจนะครับเดินเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนเอาละครับแหลมโพต้องชิงเดินแล้วนะครับตอนนี้ดูจังหวะการล็อกในด่วน99ก็สู้บนครับตัวเล็กนี่โอ้โหหรือว่าวงในก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเอาละครับอีก2ยกที่เหลือนี่โอ้เราใจแน่ๆแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 800 8000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณปูนกาวปูกระเบื้อง TOA ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก TOA ขอขอบพระคุณครับ
3 ยกที่ผ่านมานี่ถือว่าเร้าใจแล้วนะครับยกนี้น่าจะเร้าใจกว่าเก่านะครับเอาด่วน99เบียดเข้าไปหมัดหน้าแย่ไปก่อนโอ้โหดูนะครับแหลมโพก็มีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้แต่ว่าด่วน99ไม่สนแล้วครับทั้งท้องทั้งหน้าแล้วก็พยายามจะเบียดปล้ำในสู้ด้วยนะครับเล็กกว่าก็จริงโอ้แต่ว่าแข็งแรงเหลือเกินครับ
อ้าวชนอย่างเดียวนะครับ ด่วน99ด่วนนี่ไม่ชนไม่ได้ต้องด่วนอย่างเดียวสั้นกว่าด้วยนะครับแหลมโพอ้าวซ้ายไปแทง ออกข้างนิดนึงเคลียร์แกต่อยให้รำคาญน่ะ แกไม่แลกด้วยนะครับ แหลมโพแกต่อยจุกจิกจุกจิกจุกจิก มานี่มานี่พยักหน้าด้วย เอาด่วน99ชน ดับเครื่องชนนะครับสจ.โต้งมีแน่ นี่หลายๆคนเอาลุ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาต่อยไป เอาตีไปตีมีเฮแล้วมีเฮแล้วแม่ เอาแทงโอ้โห3 ดอกโอ้โหแกแทงแบบกุมการพุ่งหอกเลยนะครับ ไฟแดงแหลมเอาต่อยดิต่อยไปด่วนด่วนต้องต่อยต้องต่อยเอาตีเริ่มตีได้แล้วเริ่มตีได้แล้วแหม โอ้ยทีมเชียร์บึกเลยบึกเลยทีมเชียร์นี่ประมาณ 80% นะว่างั้นเถอะเอาด่วน99เดินนี่เอาซ้ายของแหลมโพแหลมโพซ้ายไปซ้ายต่อยไปด่วน99ฮุกแม่ เสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้อุ้ย เส้นยาแดงพาเอาฮุกซ้ายไปต่อยไป ด่วน99แหลมโพแทงสู่แม่แกกุมการผู้แกแทงไปเรื่อยนะครับ อ้าวแหลมโพแกแทงอย่างเดียวด่วน99ก็ต้องชนชนอีกอย่านิ่งอย่าหยุดอย่าเฉย นี่แหละความเร้าใจความมันนะครับไล่ไล่เป็นด้วยนะครับด่วน99ต่อยไปแม่แต่ว่า ในน้ำหนัก108นะครับคู่นี้ป้องกันในรุ่นไลท์ฟลายเวท108 ปอนด์นะครับในอดีตนี่สมานลูกบ้านโพนี่เก่งเอาลุ้นอีกเดินชนอย่างเดียวเหลือนิดนึงปลายยก เอาหมัดโอ้โห ยังไม่โดนจังๆ ขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียวแม่แกก็ล็อกไว้อีกนะครับแหลมโพโอ้ฝีมือจริงๆนะครับแหลมโพ คู่นี้ป้องกันในรุ่น108 ปอนด์นะครับของทวยูมวยมันวันศุกร์ด้วยอ้าว แม่วืดวืดแทงไป แม่ ด่วนด่วนต้องชนอย่างเดียวแทงไปอีกแล้วแหลมโพหมดยกที่4นะครับ
เคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับขอบพระคุณท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ รวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดและมวยเด็ด789โอ้ตอนนี้เสียงเชียร์กระหึ่มอีกแล้วครับด่วน99
เรียกว่าต้องมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับออกมาไล่สาวหมัดเป็นการใหญ่นะครับมาดูนะครับว่าโอ้พยายามจะล็อกเอาไว้ไม่ยอมนะครับเอาเบียดเข้าไปไม่ปะทะแล้วนะครับแหลมโพดูจะมั่นอกมั่นใจออกซ้ายออกขวามีหมัดมีเข่าคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าไม่สนแล้วครับด่วน99พยายามจะผลักออกโดนล็อกเอาไว้อีกครับ
แม่พูดว่าฝีมือแล้วเนี่ยต้องยกให้เลยนะ ในน้ำหนัก108 ปอนด์แกออกเป็นด้วยนะครับดูดิดูสเต็ปเท้าของแกนี่ตีหน้าตีหลังก็นี่แหลมโพนะ ด่วน99ก็ไม่ได้ท้อนะ ไม่ได้ท้อนะแกชนอย่างเดียวอ่ะ แต่ว่า ลูกเชิงดูดิตีหน้าแกก็กันไว้พอเข้าสามเหลี่ยมแกมีตีหน้าแล้วพอในแกก็ล็อกไว้ล็อกใกล้แขนไว้เสร็จดึงหมัดไม่ออกนะครับทางน้ำเงินด่วน99อ้าวยกนี้ยก5แล้วนะครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่น108 ปอนด์นะครับของทูยูด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นึกถึงโตโยต้าก็ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากเคมอเตอร์ เหลือเวลานาทีกว่าๆนะครับแกไล่ยังไงก็ไล่แกก็ไล่ดีนะครับต้อนก็ต้อนเป็นด้วย แต่ว่าตีหน้าของทางไฟแดงแหลมโพแกก็ออกไปเรื่อยนะครับดูดิ แม่มือแกก็เหนียวด้วย ดึงไม่หลุดดึงไม่ออก แกถ่วงเวลาไว้เลยแล้วก็ไพ่ไว้เลยนะครับ ทางแหลมโพนี่ป้องกันแชมป์ในรุ่น108 ปอนด์เหลือเวลานาทีเดียวนะครับอ้าวชนอีก ชนอีกด่วน99ต่อยไป แกก็ไล่ตลอดนะครับไม่ท้อด้วยนะโอ้ยโอ้เอาเอาอย่านะอย่านะอย่านะอย่าเรียกฤาษีนะฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์อย่ามานะอย่ามาอย่าเพิ่งมานะใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่าแม่เอาต่อยไป ต่อยไป แม่โอ้โหเอา โอ้โอ้มาสุดไม่สุด สุดไม่สุดลงไม่ลงแม่ โอ้ย หัวใจเหลือแค่ตาตุ่มเลยนะครับแฟนที่ลุ้นแหลมโพ โอ้ยังเหลือตั้งนี่20 กว่านาทีนะครับไล่อีก ไล่อีก ไล่อีก มาเสียไปดอกหนึ่งแหลมโพเสียไปมาด่วน99ด่วน99ต่อยแล้วประทับใจเลยนะครับนี่แหละในการประกบของเซโบสนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์ประธานบริษัทเพชรดีก็เสียเนานะครับหมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โหต่อยกันสมศักดิ์ศรีเลย
คุณวัตสันครับนี่ครับโอ้โห เข็มขัดแชมป์อยู่ที่เดิมครับอยู่กับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์โอ้ถือว่าสุดเดือดเลยครับและลำดับต่อจากนี้นะครับสำหรับแชมป์คนเก่งของเราครับมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับโดยเริ่มจากท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์นี่ครับต้องขอบพระคุณด้วยครับท่านในสนามของเราครับคุณอำนวยเกตบำรุง